โอ้ยอ่ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามาเลี้ยงนาเด้
บางอันนั้นมาตัดเอาไผ่แล้วหมดสองสามหมื่น อะไรยังเจ้าปิ้ง เจ้าปิ้งเนี่ย
จักเดี๋ยวผู้ใด
บางอีหยัง
มักโอ้อ่ะเออให้เขา โลดมาถ้าเขาเมียนให้ดีๆอืม เอาบรรยากาศดีมีความ อ่าความสุขกันค่ะพี่น้องบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีดี บรรยากาศดีๆมีความสุขเออหยิบเอามาฝากกันค่ะพี่น้องบรรยากาศแห่งความสุข อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้บรรยากาศดีค่ะหนาวอยู่หังบ่ได้หนาว เกินไป เนาะ ยายรัตก็อ่ามาเลี้ยงไร่เลี้ยงนา ข้าวของของยายรัต มาเลี้ยงไร่เลี้ยงนาก็เลยถ่ายเอาบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่าไปฝาก พี่ฝากน้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะอ่ะ บรรยากาศดีๆมีความสุขหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอ่าผู้เพิ่นมีวัวมีควายเพิ่นก็สิเอาลงมาเลี้ยง เอาลงมาเลี้ยงนำทุ่งนำท่า บรรยากาศดีๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีๆบรรยากาศแห่งความสุขจ้า ยายรัตเอามาฝาก พี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติล้วนๆเลยจ้าวันนี้เอาธรรมชาติมาฝาก กันค่ะพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จไป ก็สิประมาณนี้บ้านเฮาบ่ได้มีนาปังคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะอ่าก็บ่ได้พากันเฮ็ดละเออก็มีแต่นาปีกันค่ะพี่น้อง บางคนก็ไถกบฟางแล้วของยายรัตไถกบฟางก็ล่ะลืมถ่ายพี่น้องเอ้ยฟ้าวหลายสิได้ไปประชอกประชุมก็เลยฟ้าวก็เลยเอา ออกมาจากหน้าเจ้าของเรานึกได้เออจะก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าบรรยากาศอยู่หน้าดีส่ำใดดีเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่หนาวปานใดอืม บรรยากาศน้ำมงน้ำหมอกยังบ่ทันได้แห้งเลยค่ะพี่น้อง น้ำหมอกน้ำค้างยังไม่แห้งเลยจ้า ทางหนาวหนาวเนาะทางเหนือเพิ่นหนาวเพิ่นกะสิ อ่าอาจจะเป็นไอ้ จับกันเป็นไอ้อิหยัง เพิ่นเอิ้นอิหยังคะนิ่งคะนิ่งอิหยังเพิ่นอ่ะโอ้ยเอิ้นบ่บ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอาบรรยากาศดีๆมาฝากกันจ้าอืม ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่รับชมขอบคุณที่เป็นกำลังใจสู้ๆไปนำกันค่ะพี่น้องสู้ไปนำกันเฮ็ดไปเฮาบ่ฮู้ดอกว่าคลิปใดสิปังสิบ่ปังเนาะค่ะเนาะแต่เฮาก็ส่งกำลังใจให้กันสู้ๆจ้า กำลังใจสำคัญเสมอขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะค่ะสู้ไปด้วยกันจ้า พู้นลูกน้อง พ่อใหญ่เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาเต็ม